มื้อนี้วันพระ ข่อยมนต์พระมา ถ้าไหว้พระนำกันก่อนเด้อ มนต์พระมาเด้ เฮาต้องมานั่ง นั่ง นั่ง พับเพียบ พับเพียบ นั่ง นั่ง นิมนต์จ้าหลวงพี่ ไหว้พระ ไหว้ สูหลวงพี่จังไหนมาตาค้ำแท้ แม่นหลวงพี่หรือผีหลอกนี่ โอ้ย
เจริญพรญาติโยม สาธุชนทุกท่าน
เออ เอา เว้าไป นมัสการแจบแจม เอาหลวงแม่ เออ หลวงพี่ เป็นหยังคือตาค้ำปากดำคักแท้
บ่ได้อยู่บ่ได้เซาตัวโยม
ไปใส่มาค่ะ
หลวงตาพาเล่นไพ่
อัน ม่นต์ ม่นต์ นั่งเลยจ้า ม่นต์นั่งเด้อ อันถ้าหลวงพ่อองค์อื่นมาก่อน เดี๋ยวผู้ข้าไปเปลี่ยนชุดก่อนคราวหนึ่งเด้อหลวงพี่
เออ ไป ไป
เปลี่ยนชุดเร็วๆๆ
ที่อ้ายนี้ เจ้ามาบวชเป็นสงฆ์ บ่ต้องตีดอก ลองได้ส่ำนี้ละ อ้าย ผู้ข้านี่ก็คือจังเขาว่านั่นล่ะ หลวงพี่ อยู่กับหลวงตาสององค์ เออ จำวัดจำพรรษาอยู่นี่กับเวลาหลายฟ้าหลายปีแล้ว หลวงตาเพิ่นบ่อยู่ ไปเอายาเบาหวานอยู่โรงพยาบาลเด้อเนี่ย แต่ว่า มีผู้มาอุปัฏฐากอยู่ผู้หนึ่งตัวล่ะ แม่ชีแหลมซะเด้อนี่ เอ้ย ในใจนี่ก็บ่อยากให้อุปัฏฐาก บ่อยากให้มาบวชมาหยังปานนี้ดอก จะได้จังแลนเกิดไปกุฏิไปใส่ผ้าเหลือง โอ้ ไปใส่ผ้าขาว ไปโกนหัวเกิด โอ้ย ก็เลยว่า เออ เอาสันเก่ามาอุปัฏฐากหลวงพี่ แล้วก็อุปัฏฐากหลวงตาซะ บ่มีผู้ใดใส่ผู้ใดสอยซะเด้อนี่ แต่ว่าสวยเพี้ยนง่ายปานนี้แหละ ปกตินี่สิหาแนวหาน้ำหาท่ามาให้หลวงพี่กับหลวงตาเนี่ย บ่อยู่บ่ได้ขาดที่นี่ จะว่าอยู่ไส สีเอ้ย
สอ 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 เสียงพิณรอกับเสียงซึงแวว สัญญาว่าแรมมาแล้ว เสียงพิณแววชวนให้เสน่หา สาวอุดร สกลนคร ขอนแก่น กานดา เมื่อไรโนแรมจะมา จ้องจะมาฟังเสียงซึงแวว ขอขอบคุณที่ท่านการุณให้ความสนใจ
อีสาน เศร้าเนี่ย
น้องหานน้องคาย
เศร้าเนี่ย
ไม่หยังเนาะบัดนี้
เจ้าบวชแล้ว สิมาเอิกกะเลิกร้องเพลงอีห้างสิบ่ได้เจ้าบวชแล้ว
เอาร้องบ่ได้ติหลวงพี่
ร้องบ่ได้
โอ้ยผู้ขาบวชบ้านละเป็นจิตใจม่วนซื่นเอือกระเริงเอ้ห้าอยากฟ้อนอยากร้องอยู่ตลอดเวลาหลวงพี่
แนวหลวงตาเพิ่นบอกนะจำเอาจื้อเอาบ่เพิ่นบอกว่าห้ามร้องเพลงให้ร้องเป็นทำนองเทศทำนองแหล่
ทำนองเทียทำนองพามันจะบ่ผิดศีล
แม่น
โอ้ยข่อยว่าได้เบิดนั่นละ
เจ้าจื้อได้บ่เอาจื้อได้คือข่อยบ่เอาเว้ามาเบิ่งกันน่ะ
เอาจักหน่อยเนาะ
เออ
มองเรียบเลียวแถวทิวพันนาไกล
คำยำสนธยา โอกาสามสองน้ำตานองหน้าคนชื่อสายันสัญญา ไม่อยากจะคิดสงสารเมื่อเห็นสาวจันนั่งเสือ จะกะจื้อได้ก็ข่อยจะตะละเนาะ
อุ้ยเข้ากันปันอย่างเนาะ
เออจักสั้นแล้ว
อัดเทปขายแล้วเฮา
โอ้ยข่อยผู้บอกไงจะไปอยู่ในเทปได้เดี๋ยวเนี่ย
โอ้ยอัดแพทหากินสิ้นมึง
โอ้อัดเพนสิ
เอาของฝากจากใจ
เออเอาว่างไว้หั่นละ
เอาก็บ่ห้ามเอา
เอาแมซี่กับพามันหับต่อมือกันบ่ได้
บ่
เออจิบาพิษศีลนี่เด้อเนี่ย
เอาฉัน
อีหยังล่ะเนี่ย
น้ำซ่า
น้ำซ่าแน่เอาตะกะติกมาให้บัดแก้วบ่มีเนี่ยบัดนี้แก้วก็ไปเอาซะก่อนคนสิกินจะได้เด้อเนี่ยไปเอามา
ผู้ขาเฝ้าฟังยังใหญ่เอาฝามันตักโลด
ฝามันจะมาติดตักหลวมมันเถอะไปเอามาซะก่อนเร็วๆอุปถากคอย
อุ้ยถากกระถากคักถากเนี่ยใส่ใส่ดีใส่ดีบวชมาดิบ่ได้นั่งคอรอแคแหล่บ่ได้นั่งติปีติปีใส่คอรอแคแหล่ใส่กระดอกกระเดียใส่แล้วก็ใส่ใส่แล้วก็ใส่และใส่เอาสแต็กก็ยากหลาย
เว้าว่ามวนเนาะอันนี้ก็ได้นี่ว่าคุณแท้
คุณบ่
คุณเดซี่ฝุ่นกะไหลแก้วข่อยล่างไม่อยู่ในตู้นั่นใบนี้ก็ไปเอาไหมไปล้างซะก่อน
นิมนต์แปวเองผู้ขาเมื่อย
นิมนต์จังใดเจ้ามาอุปถากข่อยใส่หยังเจ้าก็ต้องไป
มักยากคักซะ
ไปเร็วๆข่อยสิสันน้ำห้อนนี่เดี๋ยวนี้นั่นบอกให้ไปเอาใบไม้เอาตีนสินเซ็ตรวยๆอยู่บัดเนี่ยเฮ้ยเจ้ามันสิได้บุญเจ้า
มันดีแล้วล่ะได้กินตีนสิ้นนั่น
เศร้าก็สิสันบัดเนี่ย
ฉันซะแม่บ่ได้นั่งปากคนไว้เด้
นั่นเฮ้ยโอ้น้ำห้อนกาหยังนี่
อุ้ยสีงามขนาดเลยมันยังคือสันโดดๆจังสัน
ทีเจ้าเอาอหยังมาข่อยสันนะเด็กก็เป็นแสบข้อบาดข้อเงาๆบัดครึ่ง
อย่าปากแห้ง
ไม่หนัง
ไทยบ้านสิได้ยิน
อีหยังเลยเนี่ย
เรา
เฮ้ยเจ้าเป็นบ้าสติเอาเราไม่พระสันมันสิบาป
เราก็เราดองยาดอก
อีหยังก่อ
ดองยา
ดองยา
เอ้า
เอาก็เดาดองยาตักตื้มจะแก้วก็ได้
อุ้ยมักเบิ่นตัวละเนาะ
สู้ซ่าสู้ซ่าดิ
แต่เสือ11ตัวพุ่นเด้อ เอาให้เบิร์ดเอาให้เบิร์ด ดี
ตาหยังก่อนสิ
เสือ11 ตัว
เฮ้ย
สองซ่อง
โอ้ย ถั่วหนาใส่จักใส่หาซ่องมันสู่ซาก็นี่เด้อ วะอย่านะซีซีมันแรงนะมันแรงมันแรงซี น่าคอยบอกแล้วบอกว่าฟังจักสันแล้ว
ว่าคือเสียบเท่าไหร่
เป็นจังไหน
อีจะโบกกันนะ
นะ อย่านะซีมันแรงซี บอกกับว่าฟัง เป็นจังไหนซีเป็นจังไหน
อ้ายผู้ใดมาดังไฟในท้องคอย
นั่นนั่นนั่น
เอาก็เป็นจังซี่เนาะบัดนี้
คอยห้ามกับว่าฟังเด้อน่ะ
โอ้ยหลวงพี่เอ้ย
เป็นอย่างเดียวเนี่ย
แผ่นดินคือเป็นบ่สม่ำเสมอคือเป็นต่ำๆสูงๆจังซี่นะ
แผ่นดินจะได้เจาะยางอยู่เทิงเดินวัดนี่เดียวเนี่ย
เดินมากับปลุกมาจากพื้นดินคือเก่าละเอา
นั่น ถ้าแตกเราเมายาเรากูไปเป็นน้องแม่มึงตาย่ำไหนบาทเนี่ย ฮะ
เอาว่าคือศูนย์แท้
ศูนย์น่ะแล้ว
เอาว่าเอาซื่อๆก็จะตาย
ห่วยกูศูนย์
เอาศูนย์สิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดใช่ไหมมาพระ
อ้าวอ้าว
นิมนต์
มึงมาจะไหนก่อน
มานิมนต์
บาดโทษจะถากกูนะหนาแม่กูว่าเป็นผู้จักสีเด้
พ่อกูก็มาหนาเงาปนี้ดอก
เอ้ยเดี๋ยวมึงเจอกูตักตื้อมีเจ้าบาทก้อนยอมใจอีกบาทก้อน
ได้เลยได้เลย
เนี่ยเจอกูรอดปะเนี่ย
ป๊าด คือดำครับแถวว่า ลุกมา
สีได้ละสีสี สีสี
ฮะ
คอยพ่อไหวหรอกคอยลุกพ่อไหวแล้วล่ะสีเอ้ย
บอกแล้วจะมากินกับข่อย โอ้ยเมาแล้วข่อยคืออยากไปอยู่พัทยาแท้บัดนี้
ฮะ
คืออยากไปอยู่พัทยาแท้
ติไปยังอีก
ไปเป็นกะลีแล้ว
นั่นเมาเรามาน่ะทำมาอาชีพเก่า โอ้ยสีเอ้ยก็เป็นสู้ซ่าสู้ซ่าเมากินน้ำอันอมตะเจ้าเนี่ยคอยอยากของข้าวเงาๆเดี๋ยวเนี่ย
ไอ้หยังของข้าว
เขาละช่อง
ข่อยก็อยากกินของหวานคือกัน
นี่ยังของหวาน
ก้อยงัว
เบ้ามาละสมปากเนาะสิ
เออ
เป็นจังใดเราเนี่ยมือนี่
ฮะเป็นยังไง
เอา มือนี่เป็นมือสันวันดีงานเขาเสียมาบุญผาป้าวัดบ้านเฮาเนี่ยเจ้าพ่อหูจักได้ยินข่าวตี
โอ้ยตอนนี้ทั้งในบ้านกำลังขาไก่ขากาหอมกุ้มทีบอยู่
เอา เจ้าไปเห็นตะย่ำใด
ผู้ขาคืดอยาก
เว้ย คืออยากซื้อเด็กใดเอาจังสี่ซะสิ
เอาจังใด
ไปหาศาสตร์หาเสียมาปูตอนครับ ผาป้าเพิ่นสิเอาเงินมาให้4-5 ล้านปุ่นก็ยินข่าวมานั่นน่ะ
ปูสาดกับแม่ซี
เอา กสิเจ้าตัว
พานั่งท่าสแตกอย่างเดียว
จังสี่แล้ว ว่าถือกันนี่เด้อเนี่ยอยู่วัดเดียวกันกินข้าวผ้าเดียวกันก็ยังว่าถือกันอยู่ เอามาถอด
สาก็จะแม่นหายาก
เออปูลงอันนั้น เดี๋ยวเพิ่นกลับมาแล้วจักน้อยนี่เพิ่นกลับมาแล้วคอยได้ยินข่าวแล้วเนี่ย
เจ้
ผู้ใหญ่บ้านมูซี่เขาประกาศแล้วเขาเสียเงินมาให้4-5 ล้านพุ่นน่ะ เออเอาปูปูปู
อุ้ยมองนี่ทำเล่บ่ดี
ฮะ
บ่เป็นตามัน
ปูดีๆปูดีๆศาสตร์พื้นนี่เนี่ยบ่ต่ำก็20 ล้านเด้เนี่ยถ้าปูลงเนี่ยเขาจะบอกให้เลยเอ้ยได้เงินบ่ต่ำก็20
จี้
ล้าน
ต้อนรับผาป้าเนี่ย
ไว้บ่ว่าแล้ว
จี้
เออ
อุ้ยให้มันหมานเด้อมื้อนี้เด้อ
นั่นละเอาไว้หันละเดี๋ยวเอิญเดี๋ยวเพิ่นกลับมาดอก เอ้ย ตักตื้อมีจะบาทก็นะสิ
นั่น
เป็นสีสูซ่าสูซ่าดีเถอะ
บอกแล้วมันติดใจ
หลวงพ่อ เจ้าขา
มาเร็วสิมาเร็วมาเร็วเอาไว้ก่อน
เอาผู้ใดมาอีก
ช่วยแผ่เมตตาลูกหน่อยได้ไหม โอ้ยผู้ใดมาปูสาดไว้นี่ มาวัดแต่เช้าแต่เช้า
มาเร็วเร็ว
มาแล้ว
โอ้ย
ทีมงานผับปลาจากกรุงเทพ
จากวัดนี่มาขาดคักแท้
มันจะเอาเงินมาอี4-5 ล้านกูเอา
โอ้ยมาจังหันแต่เช้าแต่เช้าโอ้ความ
โอ้ย
โอ้ย
มาแต่ทางใดเนาะเจ้าค่ะ
วัดนี่อารามกว้างเป็นตาอยู่ อุ้ยหลวงพ่อต้นนี่
เออหลวงพ่อใส่เดี๋ยวเนี่ย
กราบสักก่อน
เลี้ยวเบื้องหน้าเบื้องตาเนี่ยหลวงพี่ หลวงพ่อเราไปเอายาเบาหวานอยู่พระท่านมา
ฮะ เอ้าผู้ใดกระจัน
หลวงพี่
หลวงพี่
เออ
อุ้ยหลวงพี่ก็ได้เนาะหลวงพ่อกับบ่อยู่
เอาหล
กราบพระสักก่อน
วงพี่กับเท่นแท่นก็ได้ดอก
อันหลวงพี่
นี่ยังอ่ะ
ไม่หนัง
กระติกอีหยังนั่น
กระติกน้ำฮ้อน
น้ำซ่าน้ำซ่า
น้ำซ่าเออ
บ่ อุ้ยพอดีละมาแต่บ้านแต่ไก่ข้อแหง
ข้อแห่งเจ้าไหนอันนี้ของพระของสงฆ์
เอาของพระก็จะมาแพงคักที่อันเขานี่ก็เอามาสู่กินได้ล่ะจ้า
เอา
เป็นหยังเรานี่อยากดิ
มันกินบ่ได้
อัน ข้อแหงขอกินน้ำเน
ของพระของเจ้าสิมากินเจ้าใดเนี่ยสีเอาเจ้ากระปังไว้นี่สีเจ้า ของพระของเจ้า
อันขอในถอจะสุแพงไรถอภาษาน้ำโบกเดียวนึง ข้อแหงสะดอกไม่ซี่
เอาบอกกสิบ่ฟังดิเดี๋ยวเนี่ยเจ๊จังไหนเดี๋ยวนี้ คือบอกมาฟังกักแท้ของพระของเจ้าเพิ่นไว้กิน
ขอชิม ขออันขอจักหน่อยบ่ได้บ่
บ่ได้
ขอเนี้ย
บ่ได้
ขอเนี้ย
คอยบอกว่าบ่ได้ก็คือบ่ได้
ขอเทียเดียว
เสียเดียว
เทียเดียวเทียเดียวเทียเดียวขอเทียเดียวตอนนั้นละเจ้ามันสิยามบ่หูจักเจ้าขอน้ำเจ้าเทียเดียวเทียเดียว
โอ้ย อีบ้าเพียงไง
นี่นี่นี่คอยห้ามไปไหนกับบ่เนาะโอ้ยโอ้ยห้ามไว้แต่แม่ชี้ห้ามไว้
ซิมเน็ต ซิมเน็ตซี่
ชี้ชี้
คอยเตียนแล้วได้
โอปาดน้ำชาจะไหนมาขุนเอเล่แท้
สีสวยบ่
สีสวยยังวะ
ชี้ชี้
คอยปรุงเองได้เนี่ย
ชี้เบิ้ง เบิ้งไปเด้อชี้
อันตักหลายบ่ซี่
เอาพอสมควร
อุ้ยหลายโผด
บอกให้ห้ามเขามึงก็ไป
เต็มแก้วเลยเต็มแก้วเลย
อุ้ยมันหลายโผดซี่
เต็มแก้วเลย
เนี่ย ห่ามึงมีหอน้ำแข็ง อันอุ้ยน้ำซ่าสีขุนเอเล่
เออ
สีเบิ่งแน่เด้อ
อย่านะไม่ออกอย่านะมันแรงนะอย่านะมันแรง
ไม่หยังคือมีหอดน้ำพุ
อุ้ยน้ำซ่าจังไหนมาฝาดแท้
เป็นจังซี่ต้องมีแก้วสอง เอาออกฤทธิ์ไว้แท้
โอ้ปฏิบัติ
ดากบิลาเอา
บุ้ย ยักคู่มาเป็นตาหักแท้บัดนี้
นั่นนั่น
เป็นยังไง
นั่นนั่นกลัวแล้ว อย่ามาใกล้พระเจ้าห้ามใกล้ห้ามต้อยพระ
ผิดศีลผิดศีล
มันสิผิดศีล
ยักคู่
เจ้ายับไปนะเอาไปกันนะซี่เจ้าเอาไปกันนะ
โอ้ยอีกจักอันนี่
เออจิกจักโบกเอา
จักโบกในจี้บ่คัก
อันจงไว้ให้ข่อยได้น้ำเอซี
นี่โอ้ยเป็นพี่น้องกับรถดำตัวนี้
สีมันสิเหมิดสี
ไว้ถวายท่าน
เหลือเพี้ยนข่อยได้แล้วสี
เอ้าเมื่อนี้มีผู้ขาผู้เดียวนี่บ่มาวัดซะมาหน่อยเถอะ
ไปถามเพิ่นแน่นี่เพิ่นมาแต่ทางใดป่าป้าได้ซ่องยอดเท่าใดไปถามเพิ่น
ได้ผาป้าเท่าไหร่ละแม่ออก
หืม
ได้ผาป้าเท่าไหร่มื้อนี้มาทอด
อันไหนจ้า
ได้ยอดเท่าใดได้ยอดเท่าใดถามเพิ่นเบิ่ง
บ่ ได้มีอาหารปลาได้หรอจ้ะค่ะ
หูหนวกบ่เหรอ มึงได้เท่าไหร่ยอดผาป้านี่แม่
ยอดอีหยังคือบ่ได้แกงยอดผักขี้เหล็กกับบ่มี
ถามเบิ่งไม่กันน่ะสิ
ยอดผาป้ามึงมาถวายมึงได้ทอดใด
อันบ่ได้มาถวายผ้าป่า ว่าจิมาขอข้าวแหงคุเก่ามานำ
ฮะ บอกไม่กันนะ
ว่าจิมาขอข้าวแหง คุเก่า
ชมน้ำนามัน
ศาสตร์นี่ต้อนรับแต่ผาป่า
เอาเมซี่วัดนี่คือเป็นจังชี
เอาเว้าอยู่นี่บ่ได้เอ็นมาจากนั้นตั้งกรุงเทพเตียโยม
ตา แนวกินความเบิดบ่แหละเจ้าค่ะมาจะคุ้มวัดนี่ ว่าสิมาเพ่นสะดอก
โอ้ มาเพ้นตี
จ้า
ยั่งบ่ล่ะแนวเพ้นน่ะนะ
อุ้ยยังอยู่เอาใส่คุมาอยู่
โอ้
กูเลยไม่ได้กินโจกจ้อย
เก็บมาหน่อยสิ
เพิ่นก็เลยสิฮู้ว่าเฮาสมมุติ <laughs> เอาตักไหมตักเพชรไหมเพิ่น
มันเป็นแต่มีผู้มาอีกบ่ละเมซี่
ตักไม่ก้อนฉัน
โอ้ไม่ออก
ตักซะ
เอามาคือหากหมาซะบัดนี้
มันคือเหรียญเย็นน้อยแต่บัดเนี่ย เอา
อันพร้อมแล้วจ้ะค่ะ
ต้องเห็ดต้องซิมหามึงเอ้ย
มีผู้เดียวนี่บ่
ได้ยินข่าวว่าอีอัน หมู่ว่าสิมานํอยู่แต่ว่าบ่ทันได้มาถาก่อนเด้อบ่ทันได้สวยดอก
มาแต่ไสล่ะโยม
จักก็กันได้ยินว่าหมู่สิมาตั้งแต่เมียงนอกพุ่นน่ะโทรมาบอก
โอ้เมียงนอก
ตั้งแต่ปีก่อนนี่
เป็นตาได้ปัจจัยหลายอยู่ได้มือนี่
เพิ่นเอาปัจจัยมาให้ทาอยู่ทาอยู่
คือสิเมนมันมาถวายอยู่ดอกนะคู่
ทาอยู่ทาอยู่ดอก ทาบ่เป็นหยังดอก
ไม่รอกันเลย นัด8 โมง 9 โมงก็ไม่รอไม่รีบมาอะไรกันนักกันหนา
ปาดกระเป๋าบักไง
ปาดเป็นตาได้หลายอยู่เด้อันนี้แม่
เตรียมของก่อนเด้อ
อัน อะไรนี่
หลวงพี่หลวง
เอา
อ้าว
พี่
เพี้ยนสาว
อะไร
เพี้ยนสาวมานั่งนั่งนั่ง
ทำไมไม่รอ
ฮะ
มึงทำไมไม่รอกู
เอา กูก็ฟ้าวมาย่านมันไม่ทัน
เพื่อนสาวจะได้มึงก็เถ่าก็มันเถอะ
เพี้ยนสาวสงสัยมันไปศัลยกรรมมานั่งเพื่อนสาวนั่งนั่ง โอ้ยนั่งข้างล่าง อันนั้นของพระสงฆ์เขา
เออบอกเอาเนี่ยเด้อโอ้ย
ของพระสงฆ์เขา
คือสิไปอยู่โดนอยู่ดอกเมืองนอก
พระชื่อสงฆ์เหรอ
โอ้ยพระบ่แม่นสงฆ์โอ้พระกับสงฆ์อันเดียวกัน กูก็หลง
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นแหม
อีหานี่ก็ได้
อ๋อ พระพุทธไม่อยู่เหรอ
ฮะ
พระพุทธไม่อยู่เหรอ
พระพุทธวันนี้วันนี้แหละพระพุทธ
อ๋อ
พรุ่งนี้ค่อยจะเป็นพระฤหัส
โอ้ยแม่ออกก็มีแต่ซุปโงโง่
กับข้าวอะไรน่าอร่อยกินก่อนได้ไหมนี่
อุ้ยกินจังไหนเท่าบ่แมนอันนี้เอามาวัด
เพิ่งลงเครื่องมา
หันละมาหอดวัดแล้วเท่า
อ๋อ
กราบซะก่อน
กดเงินมา 4-5 แสนว่าจะมาทำบุญนะนี่
ปา
บอกโอ้
ดอ่อนซอน
เออ
มาหอดวัดแล้วกราบซะก่อนเท่ากราบซะก่อนบูชาพระพุทธโอ้ย
ทำไมนั่งอย่างนั้นเนี่ย
นั่งพระเพื่อบ นั่งพระเพื่อบซะก่อน
หัวเราะทำไม ไม่ออกหัวเราะทำไม
นั่งอะไรนะ
พระเพื่อบ
เพื่อก็เพื่อ
ก็เว้าไทยเนาะอันเท้ากราบพระซะก่อน จังสี่เดี๋ยวไม่เถาฝรั่งกราบพระกับบ่ปิ่นสิได้บอกเอาเด้
เออ บอกสอนเอาเด้อโยมเอ้ย
เหตุจังไดบอกเนี่ยไปอยู่เมืองนอกด่วน
โอ้ยมันบ่ยากหรอกเถายกสองแขนขึ้นตัว ตัวเนาะกราบก็ได้ กราบบ่เป็นเฮาก็บอกกันเอาเถา
กูว่ามันสิไหวน้ำ
กราบพระจังไหนกลัวมันกบที่โตนฟังนี่นี่ก็ได้
ก็มึงบอกว่ายกสองแขนขึ้นกูก็ยกแล้วตอนนี้
บ่แม่นจังชัน ยกสองแขนเอาเข่าใช้กันเอาเข่าใช้กัน
เอาเข้าใส่กัน
เถ่าฝรั่ง ขันเอาเฮ็ดบ่เป็นกับบาดจังจันจังสี่เด้
เอาบะดิ ว่าเป็นหมีหนาวบะดิ
เท่าก็ได้โอ๊ย มึงสิกอดเอื้อกเฮ็ดหยังยะนี่
มึงบอกเอาเข้าใส่กัน
บ่แม่นเอาเข่าใส่จังจันเฮ็ดเป็นดอกบัว กราบพระนั่นเฮ็ดต้องเฮ็ดมือเป็นดอกบัวเนาะพี่น้องเป็นประกาศเปรียบเป็นทางคับประดิษฐ์ผู้นี้เพิ่นว่า เนาะ
โอ
โอ้ย้
ย
คืออยู่ได้ล่ะเนาะนี่ล่ะนี่ล่ะบวชโอ้ยมันคือขาหมูเถะเท่า
อย่าบอกเถอะกูหิวเข่า
แล้วแล้วก็ว่างโล่ง โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเอาแต่หัวเมียมันสิกราบจังไดหันเถาะ
เออเอามามันสิบ่ทัน สิสันแล้วเนี่ยเอามาถวายเพิ่นเอามา
เคยมาบอกเค ยมาวัดจักเทียบ่เถ่า
เคยไปตั้งอ่านวัดชีด
ฮะ ศาสนาคริสต์บ่นี่
โอ้
จ้า
เจ้าศาสนาคริสต์บอก
จ้า
เขาว่าจังไดศาสนาคริสต์
ทั้ง
คิดชีสเพื่อนเคี้ยว
<laughs> มันคือขนมแท้
เอามาทำถวายท่านเฮาสิพาเอาบุญน้ำกัน
เออ
เออ
เอา
ผ้าเห็ดเนี่ยไม่ได้เห็ดโดนเลยเห็ดบุญน่ะนะ
นบเมื่อคืน อิมานิมายังพันเต
อิมานิมายังพันเต
เว้าเท่าเว้า
เดี๋ยว เป็นที่มาเลยเปล่า
อีเมซี่
วัด
สอรอเนาะ
ไม่มีมารยาท
จักแล้ว
เอาไม่เท่าเว้าน้ำเด้อ อิมานิมายังพันเต
อิมานิมยังพันตี
อันมาตกะพัตตานิ
นี้
คือบ่เว้ามันเบิด
ก็ว่าหน่อยแท้
เสพเวลา
โอติ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
อัน
ข้า
เดี๋ยวอันสองสามคนหนึ่งดิล่ะโยม
ฮะ
บ่หลายดิสามคนหนึ่งดิ
เอา อันที่ให้ว่าจังไหนฉันเขาเขียนจังจี้ที่ให้ว่าจ็อบแอนจอยว่าจังฉันบอก
บ้าไหม
ว่าเป็นนักร้อง
เอาไหมฉัน ข้าพระเจ้าทั้งสองคน
เออ
ข้าพเจ้าทั้งสองคน
บวกสามกับแม่ชี สามกับแม่ชีอันดิ
บวกสามกับแม่จี
บวกครับบอก
ขอน้อมถลาย
ขอน้อมถวาย
เออ
จึงพระกาหาร
ซึ่งพระกาหาร
ถ้วยแรกได้แก่ เอาเท่า
เป็นยังอ่ะ
เป็นหยัง ถ้วยแรกได้แก่
ถ้วยแรกยุพีได้หลานถ้วยสอง
โอ้ถ้วยแรกได้แก
ถ้วย่แรกได้แก่
แกงพะโล้ใส่หมู
แกงพะโล้ใส่หมู
ถ้วยที่สอง
ถ้วยที่สอง
แกงหมูใส่พะโล้
แกงหมูใส่พะโล้
เมนอันเดียวกันบอกนอเท่า
บอคนละอัน
บอก
อันแรกพะโล้ใส่หมูอันนี้หมูใส่พะโล้
โอ้โอ้เนาะ อาหารประเภทไข่ก็มี
ไข่โพโลไข่โพโล
ไข่ต้มไข่ต้ม
บ่แมนจ้าแกงบักไข่พำ
โอ้ยเนาะ
เป็นตะเขียวเถอะ
ถ้วยที่สี่อาหารประเภทลาบก็มี
ลาบงัวแมซี่ลาบงัว
ของข่อยมาก
คอยอยากพอดี
บ่แมนจ้าลาบเทา อันมีมาม่าผู้ชายด้วย
ไอ้อย่างมาหมาภาษา
มาม่าครับ
แล้วมีกัน
ไลฟ์สดมาดูมันอืดมุก
หลวงพ่อ
ผี
โอ้หลวงพี่
เออ
หลวงพี่ฉันเผ็ดบ่ค่ะ
ฮะ
หลวงพี่ฉันเผ็ดบ่ค่ะ
จักน้อยอยู่
บ่ผิดหวังหรอกค่ะ
เป็นหยัง
อีฉันเห็ดเกียวมาอยู่
เออ เออ
หลวงพ่อโอ้หลวงพี่
หลวงพี่
มาของหวานบ่ค่ะ
มักอยู่ตัวละมีบ่ละอันหยังก่อของบ้านเขาละซองไปจังสันกล้วยบวชชีน่ะแม่อันโยม
มีค่ะ
เออ
น้ำตาลค่ะ
โอ้ย
ของหวานจะไหนมันน้ำตาลมัน
หากิน
สิ้นเมืองคักแล้วค่ะของหวานหวานก็เขาละซองค่ะ
หากินง่ายเนาะ
หลวงพ่อ
หลวงพี่
โอ้หลวงพี่
เออ
ไม่ไงนี่ก็ได้
หลวงพี่
เออ
อีฉันมาสิท่านจาก3-4 หมื่นนี่ไหมเจ้าค่ะ
ว้าย
ไปเอากระเป๋ามาใส่เงินใส่แม่ซี
จังสี่แล้วเท่า
อีฉันคิดว่าซื้อ
โอ้ย
โอ้ย
ถ้าจะแลกเป็นเงินไทยอยู่ใครหลวงพ่อไปอย่าหลวงพ่อไปแลกว่าถือก
ก็กวนตีนเถอะเนาะแม่ชี
อัน หลวงพ่อ
หลวงพี่
โอ้หลวงพี่
บาตะกุยหาเนี่ยก็เลย
ช่วงนี้อีฉันก็เป็นนั่นเป็นบ่ดีในเนื้อในคิงเจ้าค่ะ
เป็นจังได
เป็นหยังเด้อเนี่ย
ผัวอีฉันมันละว่าอันอีฉันกุยอีฉันข้าว
โอ้พิสูจน์ดูมันกุยมันข้าวบ่
จักสิเฮ็ดจังไหนโดมเบิ้งแหน่เถ่าข่อยกุยข่อยข้าวบ่
อยู่นี่กูก็กุย มึงไม่ต้องเสียผัวมึงหรอกมึงข้าวอีดีแหละ
อ่ะบ่พิสูจน์ดิ
อีหลีติเถ่า
บอ
โอ้ย
เอาอัน
ถวายเพิ่นถอ
แนวกินกันถวายเลยละกันพร้อมปัจจุปัจจัยบ่อันโยม
เอ้า คือบ่ได้เตรียมไว้หรอกค่ะหน่อย
เอาบ่มีได้ติ
บ่มีเจ้าค่ะ
เอาจังได๋ที่ได้ซื้อสบู่บัดนี้ ยาสีฟันกับเบิดอะเด้
เอ้า
อันเมซี่
จ้า
มีจักร้อยว่าเจ้าค่ะ
บ่ได้เตรียมมาแล้ว
นี่
มีเงินจักบาท
หลวงพี่
แม่หนัง
อีฉันยืมจักร้อยเนี่ยเจ้าค่ะ
เอา มายืมหลวงพี่จะได้ยืมไปใส่เดี๋ยวเนี่ย
เอายืมมาแล้วก็สิท่านคือเก่านั่นตัว
ฮะ
ยืมมาแล้วก็สิท่านคือเก่านั่นตัว
ให้เขาไปให้เขาไป
เอา บ่มีดิโยมบ่มีดิโยม
ให้เรายืมรถหลวงพี่
จังไหนสิได้ท่านบัดนี้
เออโอ้ยบ่ได้ท่านจ้อย
จังว่าละเท่า
ซีไปเอามาเนี่ยไปซี
ตี
เรียนไปเอามาจากเขาเนี่ยไป
มีน้ำใจนะเจ้าค่ะจากได้บุญบ่
กระเป๋าอันคิดแคทอยู่ทั้งหลังตู้นั่น
อันมีแต่พร้อมเพย์แล้วหลวงพี่
อ่ะพอเพ่บ่
มีแต่พร้อมเพย์โอนให้เขาเลย
โอ้เออเอา อันเอาเท่าไหร่ก็โยม
100เจ้าค่ะ
เอา100ตี
มันมาหน่อยโพด
ของซีซะ
เอาอันนี้
ในบัญชีมี20,000
เออ
เอาเหมือดบ่
ก็ดีคือกันเจ้าค่ะ
เอาให้เขาไปเลยเขากับสิได้ของเขาคือเก่า
เขาสิให้เขาเนาะ
ไป
เป็นการวางแผนที่ดีโอนเลยเนาะ20,000 เนาะ
โอนเลยค่ะ
อันเลขอันกดเอาเลขบัญชีเนี่ยเอากดเลขบัญชี
งั้นไปเท่า
น้องปอกะขันเนาะ
20,000ได้เนาะเนาะได้เนาะเนาะ
จะเป็นงูเนาะ
เอ้ย
นี่เจ้าค่ะ
โอนแล้วบ่
จ้า
โอ้เออเอา
ได้แล้วเป็นจังไดบ่เนี่ย
โอนแล้วบ่เนี่ย
ท่านทำไม
มาถวายบ่เนี่ย
ท่านเท่า
เอา คือให้ร้อยเดียวคือโอนตั้ง
เอา
อันซี
20,000
อัน20,000ยืมไปเดซี
เอา
โอซี่ไป โยม
ออกสันดอก
แม่ออก
เออ
20,000ยืมไปอยู่ใส
อยู่ในบัญชีเจ้าค่ะ
เอา บ่ได้ว่าสิให้ติ
เอาว่าสิให้อยู่
ให้เท่าไหร่
ให้100
เอาขาดทุนได้น่ะนะ
อันขาดทุนติ
โอ้
เอายุเมาอยู่นี่หลวงพี่ขาดทุนดี
ไม่ได้ขาดทุน
เท่าไหร่
หลวงพี่เป็นหนี้ข่อย10,999 บาท
เอา
เอาอยู่ซื่อๆเจ้าก็ได้เป็นหนี้แล้ว
เอาเป็นหนี้จังใด
อีหลีติเท่า
เอายืมเงินสดแล้วไม่ได้ยืมเงินโอน
แมนความเขาว่า
แม่นบอก
เออเป็นหนี้เขาจ้อย19,000
เออย่อมเขาไปซะ
เออว่าเป็นหยังดอกเอามากำขี่ดีกว่ากำตด
เออ
อย่าลืมเด้อ มืออื่นใส่หนี้เด้อ
เออ
10,900เด้อเจ้าค่ะ
ฟ้าคือตรงต่อเวลาเถอะ
เอาเท่ากระเป๋านี่เจ้าได้มาแต่ใช้นี่
อย่าง
กระเป๋าผู้ใดนี่
กระเป๋าผู้จัดการ
เนาะ
ผู้จัดการ
กระเป๋าพาวัดป่าเถอะ
อันติถวายย่ำใดก่อเฮ้อ
อุ้ยเท่าเอาไปถวายนี่
เย็นเบิดแล้ว
ถวาย เจ้าตัวถวายไหม
บ่ได้สันง่ายเด้
อุ้ยคอยไปยาก
คอยว่าเปลี่ยนสิให้จังไหน
เอากะขอน้อมถวายขึ้นก็ยกใส่หัวหลดแล้ว
ยกใส่หัวยกใส่หัว
ขอน้อมถวายแล้วก็ยกใส่หัวก็เลิศเท่าเด้อ ไปเอาเฮ็ดไป
เออมาถวายถวาย
ทำย่ำเดิมเฮานั่น
ขอน้อมถวาย
เออถวาย
ยกใส่หัว
เท่าเอาใส่เพิ่น ว้าย
โอ๊ย
นั่งลงนั่งลง
บ่ของบ่คือเนาะ
ยกใส่หัวเจ้าของมึงไปยกใส่หัวพระจังไหน อุ้ยอีนี่ บัดห้ามึงถวายอันโอ่งแดงหัวหลวงพ่อสิบ่บุ่มบ่
มึงมาบอกว่ายกใส่หัวกูเนาะ
อุ้ยเจียบแม่นถวายสอบข้าวสารต้นนี้เนาะ
มึงเอาไปซะ
ฮะ
กูยันแล้วเครียดให้กู
เป็นหยัง
ไปถวายแล้วเพิ่น
เอามาถอยโยมเร็วๆ
บอก
สิฟ้าวได้สันแล้วเนี่ยมันสิกึ่งเลยแล้วเด้เนี่ยมันสิเลยเพี้ยนแล้ว
เอาหลวงพี่โอ้ย
โอ้ตายตายตายโอ้ย
อีฉันยังเป็นมือสั่นอยู่
สีมาเบิ่งเอาแบบสี
เอาหลวงพี่
ตาย
ขาหน่อย
สี
ใครพามขึ้นไปยุถวยลาบเท่าบัดนี้โอ
โอ้ยโอ้ย้
ยโอ้ยโอ้ยตาย
โอ้ ย
โอ๊ย
โอ้ย
ตาย
ไม่ได้แดกแล้ววันนี้
ไม่ได้กินซ้ำดอก
บ่ได้สันจะมาผู้ชายกู
กูศูนย์กูไม่ได้กินหรอกเขามาเนี่ย
เอา
กูศูนย์แล้ว
เอา เพิ่นเครียดแล้วบัดนี้
พาศูนย์
พาอีหยังมันยังฮอนดากคือพากระเทยเด้
บ่ใช่กับไก่เคียง
เอาเฮ็ดจังไดล่ะเท่า
กินต้มมึงบัดนี้
อุ้ยเท่ามาพอดีล่ะได้นั่งกินข้าวต่อ
เอา ก็ดีแท้
นี่แหละเพิ่นว่าจังว่ามากินมาทาน
พี่ โอ้ทั้งท่านทั้งกินเนาะ
เขาสิกินได้ทีนี่
เป็นหยังเท่า
มามาพอไส้
มามาหยัง
มามาครับ
ผู้ยิ่งกินพอได้สิ
เออ
โอ้ยซื้อมาสุกูกินได้เด้อมามาจ้านั่น
ยังมีต่ออยู่
อุ้ยเท่ากะติกอีหยังเจ้าว่า
กระติกน้ำเย็นอย่างดี
เขาให้ชิมก่อน
เออมันเป็นเฮ็ดแล้วกินข้าวแซ่บได้อย่าสร้าง
ตอนสอบเขามีแบบนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณแม่เจ้าภาพครับสวัสดีเอ้า
เอากินก่อนแม่กินก่อนยังกินข้าว
เอา
เอา
แม่เจ้าภาพสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่เจ้าภาพสวัสดีครับ
โอ้ เจ้าจ้างบ่เท่าคือจังได
โอ
ยก
มา
้
ตะก้อนละ
แต่ใส่
หมอลำเป็นน่ะนะ
อันแม่เจ้าภาพคะตาเกานี่ขันไปล่ำอยู่ไสเนี่ยกันสิให้กินนี่เพิ่นสิพันแก้วให้กินได้แม่
จ้ะ ท่านแก้ว
แม่แม่
จ้า
เอาเท่า เอาฟ้ามามานี่พัน
คล้ายๆกัน
อันนี้อหย่างนี้แม่เจ้าภาพ
มามาภาษา
มามาพอใช่อหย่างล่ะมามาพอใช่
ฮะ
มามาครับ
ว่าจะเป็นลินดู <laughs> งานนี่พระมูลิน
แม่
จะสิไปใส่
อันมาใช้หนีอีหยังเจ้าจ้างฉันบอก
ผู้ใดจ้าง
ทักเหลว
เอาคือว่ามาถวายผ้าป่าผ้าหยังคือจ้างหมอลำมาคือวางสั่น
คือว่าอีหยังซุ่มนี่คือใส่ชุดคือหมอลำฉันนี่
เอา
อีโต้งพุ่นมันจ้าง
เอานั่น
โต้งได้
อีโต้งตลาดคุ้ยพุ่นน่ะ
บ่ เอามาจ้างหมอลำ
เอาเราคือบ่มาสนามมือนี่
เอาเดี๋ยวนี้เราบ่อยู่ติเดี๋ยวนี้
มันตายแล้วดิ
เอา
ผู้ใดที่จ่ายค่าหมอลำบัด
ห่วยล่ำแล้วจะไปเอาคาหมอลำนำผู้ใดเนาะบาทที่นี่เนาะ
ห้วยก็ไปเอายุทธาตุพูดแล้ว
ว่าไปยังว่าหานี่สวนกันกับอันหลวงพี่เพิ่นอยู่
บอก
หลวงพี่เพิ่นถามข้าวถามข้าวอยู่
เอ้า
ยกละบ่
คือจีแม่นเพิ่นจีมาล่ำละเฮาก็จีเบิ่งมาล่ำตัวบัด
เออไปไปไปนั่งเบิ่งทางล่างเฮาไป ไปแม่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเฮ้ย
ซี่ซี่
ซี
ซี่
อันติ๊กนี่ไว้ให้มาล่ำซะเปียง
อันนี้
อุ้ย
แม่คือกันเตะ
โอ้ย
บ่หาเทียล่ำไปแล้วหมอลำหิวน้ำสนอก
ข่อยมากคือหยังเด้หมอลำตะกี้
เอามาคือจอดบูนแต่บัดนี้
กูบ่เห็นหง อันที่ล่ำอีหลีบ่ล่ะ
เมียนล่ะ
อุ้ยให้แม่ขอสอยแน่แม่มากเบิ่งหมอลำ
ว่าไป
ใส่แม่แม่
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
เออ
นกแต่แต่
เอานกไม้บ่ได้บ่ เอา
อีหยังวะ
คือมีหอดกา
กูลืม
แม่แม่แม่
ฮะ
นกแต่แต่คอยได้ยินคนซอยดูแล้ว
เอานกอื่นนก
เปลี่ยนเอาไหมซะแม่เอานกแองกีเบิร์ดไปจังสันแม่แม่
นกแองกี้เบิร์ดกะจิโอ๊ยกะคู่งุ้มกูสู
มามา
ล่ำละล่ำแม่บ่ได้สอยแล้วล่ะ
ไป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 
เสียงตบมือสดๆครับพี่น้องครับผม